สวัสดีนะครับสวัสดียามเย็นวันนี้นะครับพี่ๆนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตพระขุนแผนกันบ้างนะครับ แล้วก็นะครับมีรายการจับเข้ามาหนึ่งองค์นะครับนะเดี๋ยวมารับชมมาเป็นพายนะครับ วันนี้มีพระขุนแผนรุ่นล้านรวยๆครับ มาอัปเดตให้พี่ๆนะครับ มีทั้งรายการเด็ดๆรายการนำฤกษ์ทุกองค์นะครับ วันนี้เดี๋ยวมารับชมกันไม่ทันนะฮะนะว่ามีรายการเด็ดๆกันบ้างนะครับนะมารับชมมาพร้อมกันนะพี่ชายนะครับ เรามาดูรายการแรกกันเลยแล้วกันนะครับ รายการที่หนึ่งฮะ นะครับ รายการแรกนะครับ ก่อนจะมาไปพระขุนแผนน้องขอนำเสนอรายการนี้หน่อยฮะน้องเพิ่งจับมาได้เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเมื่อเสกเมื่อปีก่อนนะครับ เป็นพระผงปิดตาจัดสร้างซีรีส์เหนือดวงนะครับ เป็นพระปิดตาเหนือดวง เป็นรายการที่หายากมากนะครับ เป็นรายการที่หายากมากนะครับนะนี่ฮะ ได้มาหนึ่งองค์พี่โอ้โหก่อนจะหาได้รายการนี้เนื้อผงน้ำมันเกสรหลังฝังพลอยคาสีนะครับ ผมได้มาพร้อมเขาเลี่ยมกรอบนะครับ ไปขอปิดแบ่งปันมาพี่ๆนะครับ ไปขอปิดแบ่งปันมานี่ฮะสวยๆเลยนะครับนะแต่มีเลขโค้ดผมว่าน่าจะเลขโค้ดน่าอยู่ใต้ฐานนะรุ่นนี้นะฮะรายการนี้นะครับนะ ผมได้มาองค์เดียวพี่นะ องค์นี้นะฮะได้มาเพียงองค์เดียวรุ่นนี้เล่นกันแรงมากพี่นะฮะเล่นกันแรงมากพี่นะตอนนั้นนะฮะรายการนี้นะครับผมได้มาหนึ่งองค์นะครับ ต้องขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ ที่ราคาองค์นี้มีมาแค่องค์เดียวนะครับ มีมาแค่องค์เดียวนะครับ องค์นี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทนะครับ นี้กรอบคือเขาใส่มาแล้วนะพี่นะ ผมขอปิดมา องค์นี้600 บาทมีมาแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับนะหนึ่งองค์เท่านั้นนะครับ ต่อมารายการที่2ครับนะเป็นรายการนำฤกษ์ครับ เป็นรายการจานมือ รายการนี้เป็นเนื้อนี่ฮะทองแดงนะฮะทองแดงเถื่อนนะพี่ชายนะทองแดงเถื่อน เลขค้นเบอร์หมายเลข53รายการนี้เป็นรายการนำฤกษ์รายการนะพิเศษสำหรับผู้ที่นะครับร่วมนะบูชายกลังนะครับจากพระขุนแผนล้านรวยๆเป็นรายการ ไม่ตัดปีกนะครับ เป็นรายการไม่ตัดปีกนะพี่นะ รายการนี้นะครับแบ่งปันนะครับจานมือนะ ตอนนี้ก็เอานะเข้าถึงนะฮะเข้าถึงยากมากพี่นะถ้าจะเป็นรอยจานพระอาจารย์ต้อมพระปู่ศิลานี่นะตอนนี้ไม่ยากแล้วนะครับ ยากแล้วนะครับ เลยรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่นะครับนะเพียงแค่นะครับ องค์นี้เพียงแค่650 บาท พร้อมส่งพี่นะเนื้อทองแดงเถื่อนครับ650 บาทครับนะ รายการที่1ครับ ต่อมาครับพี่ชายมาเป็นรายการที่2ครับรายการที่2เป็นรายการนี้ครับเลขค้นเบอร์หมายเลข32ครับรายการนี้น่าจะเป็นเนื้อทองฮะเนื้อทองทิพย์หรือเปล่านะครับเนื้อทองเหลืองขัดเงานี่ครับมีรอยจานเกจิชัดเจนนะครับมีรอยจานนะฮะชัดเจนนะครับนี่ฮะตอกนำฤกษ์เลขค้นเบอร์หมายเลข32ครับรายการพิเศษนะครับรายการไม่ตัดปีกนะครับรายการนี้หน้ากากทองแดงผิวไฟนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันนะครับพี่ๆที่750 บาท ขอ750 บาทครับพี่ชายรายการที่2 รายการที่3เลข code number หมายเลข72ครับรายการที่3เลข code number หมายเลข72นะครับ นี่ฮะ รายการนี้ครับรอยจานมีครบครับนะเป็นหลังจะเป็นรอยจานทุกองค์นะพี่นะเป็นรายการเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับ เป็นเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับนะนี่7นะเลข code number 72ครับรายการนี้เอาไปเพียงแค่700พี่ชายนะครับ700บาทนะครับรายการที่3ต่อมารายการที่4ครับ เฮ้ย รายการที่5ครับนะรวมนะฮะรายการที่5เมื่อกี้4นะครับรายการนี้รายการที่5ครับรายการนี้เป็นเนื้อเกสรขาวโรยตะไบทองตะกรุด3ดอกครับเนื้อเกสรขาวนะโรยตะไบทองนี่ สวยนะพี่นะนี่ฮะ นี่ฮะ เลข code number หมายเลข17ครับนำเลิกนะครับเลข code number หมายเลข17นะครับ นี่ฮะ สวยๆครับพี่ชายนี่ครับสวยๆเลยนะครับ นะฮะราคาจองนี้ก็200กว่าบาทแล้วนะครับนะนี่ฮะ แบ่งปัน300บาทพร้อมจัดส่งพี่ชายแบ่งปัน300บาทพร้อมจัดส่งนะครับองค์ไหน300นะครับพี่จับคู่ได้เลยองค์ไหน300พี่จับคู่ คู่ผมให้พิเศษแล้วกันนะครับนะ EP นี้นะองค์ไหน300ให้คู่ละ500ได้เลยนะครับองค์ไหน300ให้คู่ละ500ได้เลยนะพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่6ครับ รายการที่6นะครับอีกหนึ่งเนื้อยอดนิยมพี่เลขการนี้เลข code number หมายเลข20ครับรายการนี้เลข code number หมายเลข20รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันปิดทองข้าวหลามตัดตะกรุด7ดอกโอ้โทษทีพี่ ตะกรุด7ดอกครับนี่รายการพิเศษนะฮะ โอ้โหสวยๆเลยนะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันให้พี่อยู่ที่400บาทนะครับองค์นี้แบ่งปันให้พี่อยู่เอาอันนี้ไปพี่ผมขอ350แล้วกันรายการนี้ผมขอ350บาทแล้วกันพี่ชายรายการที่6นะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่7นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่7นะครับรายการนี้ฮะนี่รายการที่7ครับสวยๆเลย นี่ฮะตะกรุด3ดอกเลข code number หมายเลข8เลขรวยครับ รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปโรยพลอยเสกตะกรุด3ดอกครับรายการนี้เลข8เลขรวยพี่นะนี่ฮะดูมวลสารนะโรยพลอยเสกครับเลข code number หมายเลข8เลขรวยครับรายการนี้ขอ350บาทพอพี่ รายการสวยๆแบบนี้ขอ350บาทพอพี่นะรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8ครับพี่จ๋านะครับรายการที่8องค์นี้ก็สวยเลยพี่ชายเลข code number หมายเลข14รายการนี้นะครับเลข code number หมายเลข14รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกประกายแสงหลังฝังตะกรุด6ดอกฮะ นี่ฮะฝังตะกรุด6ดอกครับนี่เลข code number เลข14ครับ สวยๆเลยรายการนี้นะครับสวยๆเลยนะรายการนี้นะครับผมขอที่280บาทรายการนี้ขอ280บาทครับพี่ชายรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9นะฮะมาเป็นเนื้อดินเผากันบ้างพี่เลข code number เลข26รวมกันได้8นะฮะเลข code number เลข26รวมกันได้8รายการนี้เป็นเนื้อดินเผาดินโป่ง7ป่า7ท่าน้ำกำไลทองคำนะฮะรายการนี้เป็นกำไลทองคำคู่ตะกรุด3ดอกนะครับรายการนี้กำไลทองคำนะฮะอุดมวลสารนะครับเลข code number 26รวมกันได้8ด้วยรายการนี้กำไลทองคำตะกรุดทองทิพย์3ดอกรายการทองคำรายการนี้ผมแบ่งนะฮะที่600บาทนะครับเอาไป500บาทเฉพาะ EP นี้ไปนะครับขอ500บาทจบให้เลยครับ EP นี้นะครับเหลืออยู่1องค์แล้วนะพี่นะกำไลทองคำครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่10ฮะ รายการที่10รายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะฮะโรยแบงค์เสกตะกรุดทอง3ดอกตะกรุดทองทิพย์3ดอกครับรายการนี้เลข code number หมายเลข13ครับรายการนี้ผมขอที่300บาทนะครับรายการนี้ขอ300บาทจับคู่500ได้เลยพี่ชายนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11รายการนี้นะฮะโอ้โหอีกหนึ่งรายการที่สวยเลข code number หมายเลข23รายการนี้นะเนื้อขาวเกสรทาน้ำทองตะกรุด3ดอกและหลังด้วยนะหลังอีก3ดอกครับ นี่ฮะรายการนี้นะเลข code number 23เอาไป350บาท เอาไป350บาทพอพี่ชายนะครับนะรายการที่11นะครับ รายการที่12ครับ นี่ฮะ ตะกรุดหน้าหลังเลยนะครับด้านหน้า4ด้านหลัง3นะครับ นี่ฮะรายการที่2รายการนี้เป็นเนื้อแดงนะครับนะองค์ขาวซุ้มขาวตะกรุดทอง4ดอกฝังเพชรนะหลังฝังตะกรุดอีก3ดอกนะรายการนี้เอาไปพี่ชาย350บาทพอเลข code number หมายเลข10ครับรายการที่12ฮะ ต่อมารายการที่13มีอีกหนึ่งรายการนะตะกรุดจัดเต็มอ่ะอีกหนึ่งรายการตะกรุดจัดเต็มพี่รายการนี้เนื้อเทาผงธูปนะครับโรยผงตะไบทองโรยพลอยตะกรุดนะทอง7ดอกด้านหลังอีก3ดอกพี่ชายฝั่งกำไลทองคู่อีกนะฮะเลข code number 26รายการนี้400พี่ชายนะครับรายการนี้ขอ400บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่13ฮะ ต่อมารายการที่14ครับ14เลข code number มาเลขตัวเดียวครับหลักเดียวครับหมายเลข7ครับรายการนี้นะครับเลขเนื้อแดงสุริยคาตโดยหงตะไบทองตะกรุดทองทิพย์3ดอกครับรายการนี้แบ่งปันให้เบาครับนะรายการนี้ผมขอที่250บาทพอ250บาทพอพร้อมจัดส่งให้ครับนะสำหรับรายการที่14ฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่15นี่ฮะรายการที่15ครับจีวรแน่นๆเลยพี่เลข code number หมายเลข24รายการนี้เนื้อจันน้ำเงินโรยจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทองทิพย์3ดอกครับมีดูจีวรแน่นๆพี่นะครับดูจีวรแน่นๆดูสายสิญจน์ครับเลข code number 24ฮะรายการนี้ผมขอ350บาทพอจีวรโหดอย่างนี้เลยขอ350บาทนะครับใครอยากเลี่ยมนะครับเลี่ยมกันน้ำเพิ่มได้นะครับนะ100บาทนะฮะเลี่ยมกันน้ำผมส่งให้ได้ครับนะเพิ่มอีกแค่100บาทนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการจะไปพี่รายการที่16ครับ รายการที่16เนื้อเหลืองบุษราดำนะองค์เจ้าน้ำเงินตะกรุดเงิน4ดอกฝังเพชรนะหลังฝังตะกรุดอีก3ดอกครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข13ครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายนะแบ่งปันให้พี่นะครับรายการนี้เป็นตะกรุดเงินนะฮะขอที่400นะครับรายการนี้ตะกรุดเงินด้านหน้า3ดอกนะพี่4ดอกนะพี่นะตะกรุดเงินแท้นะครับรายการนี้ขอที่400บาทพี่ชายรายการที่16ฮะ ต่อมารายการที่17ครับเราอยู่ต่อพี่สำหรับรายการที่17รายการนี้นะครับเป็นเนื้อเขียวนะฮะมานีหยกโรยแบงค์เสกตะกรุดทอง3ดอกครับรายการนี้นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข9นะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข9ครับรายการนี้ขอ350บาทพอพี่นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข9ด้วยขอ350บาทพอครับ นี่ฮะเลขสวยๆด้วยนะครับนะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่18รายการที่8รายการนี้เป็นเนื้อเหลืองบุษราดำนี่ครับโรยพลอยนพเกล้านะครับตะกรุด6ดอกนะครับโรยพลอยนพเกล้าตะกรุด6ดอกเลขค้นเบอร์หมายเลข17รวมกันได้8ครับรายการนี้ผมขอ350แล้วกันนะครับรายการนี้ผมขอ350บาทแล้วกันนะครับรายการที่ นะฮะ18นะครับรายการนี้นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นนะฮะองค์แดงพี่ชายนะครับองค์แดงเลขค้นเบอร์หมายเลข15รายการนี้โรยพลอยเสกนะครับโรยแบงค์เสกนะครับตะกรุดทองทิพย์3ดอกครับรายการนี้รายการที่19นะครับแบ่งปันให้พี่นะครับที่300บาทพอเลขค้นเบอร์หมายเลข15โรยจีวรด้านหลังด้วยแน่นๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่20ครับรายการที่10อีกเนื้อมหานิยมพี่เลขค้นเบอร์หมายเลข9ตัวเดียวหลักเดียวฮะรายการนี้เนื้อผงน้ำมันนะพี่นะมหามวลสารฝังมุดนะตะกรุด7ดอกครับพี่อย่าลืมนะรายการนี้เป็นเนื้อยอดนิยมนะพี่นะรายการนี้เนื้อผงน้ำมันนะครับหาค่อนข้างยากเลขค้นเบอร์หมายเลข9รายการนี้แบ่งปันพี่ๆนะครับนะตะกรุดแบบนี้นะครับ1 2 3 4 5 6นะฮะตะกรุด6ดอกพี่ชายเลขค้นเบอร์เลข9เลขสวยด้วยขอ400บาทนะฮะขอ400บาทครับเลขสวยมาอยู่ที่เราเลยนะครับต่อมารายการ21รายการสุดท้ายครับรายการ21รายการสุดท้ายเลขค้นเบอร์จัดให้พี่เลขเบิ้ลๆไปเลยหมายเลข22ครับ รายการนี้เป็นเนื้อเขียวมณีหยกตะไบทองตะกรุด3ดอกครับนะโอ้โหจัดไปพี่เลขเบิ้ลเลข22สวยๆเลยรายการนี้เอาไปเพียงแค่300บาทเท่านั้นรายการนี้เอาไปเพียงแค่300บาทเท่านั้นครับพี่ชายนะครับนะวันนี้ก็มีแบ่งปันให้พี่นะครับ21รายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะก่อนท้ายคลิปขออีกองค์หนึ่งหลงไปนะองค์พี่นะฮะแต่จบคลิปไปแล้วนะครับเลขคนเบอร์หมายเลข3หลงอยู่องค์นึง รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับแบ่งปันให้นะกระทันหันเลยเลขคนเบอร์หมายเลข3เอาไป350ผมจบให้พี่รายการที่22ครับ ตอนนี้ก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับนะขอบพระคุณมากๆครับที่เข้าอุดหนุนนะพี่นะขอบคุณมากครับ